มาไต่เห็ดเด้อจ้ามื้อนี้ จะมาไต่เห็ดนำกันเด้อ อันนี้เห็ดปวกดอกเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่คนหลายหลายย่างฟันกันอยู่ ย่างไปไสพ้อแต่คน
อืม โอ้ อันนี้เห็ดนาแหล่เด้อเจ้า
อันนี้เห็ดดินนะคะ เห็ดดินเขาเจ้าบ่ค่อยเก็บเอาดอกจ้ะ
ดอกนี้ ดอกนี้ให้มันใหญ่ซะ
ส่วนมากเขาเจ้าสิเอาแต่เห็ดไค แม่ติ๊กก็เอาเบิดล่ะ มันอึดเนาะ
จ้า อุ๊ยคุณดอกนึงละ
จ้ะนี่ก็เห็ดไข่นะคะ
มันวนไปวนมามันก็หลงเด้
เหลือตาเขาเจ้าเนาะ
จ้าไต่เห็ดเด้อจ้า จ้าดอกนึง
งามมากเลย ฝนก็รินค่อยค่อยเด้อจ้ะ บ่ บ่รินแรงจ้ะ รินอยู่เบิดคืน จ้ะ มักเห็ด มักเนาะจ้ะเนาะ มักเก็บเห็ด
อีกดอกนึง
ฝนรินปานใดก็ต้องไป
เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ ดอกมันล่ะ แต่รุ่นนี้เด้อ
คัน ขาบ่เจ็บตีนบ่
ดอกใหญ่เขาจะเอาเบิดละมั้ง
เจ็บก็ มาดู๋ล่ะจ้ะป่านนี้
โอ้ย
อันนี้เรายังขาเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ค่อยย่างไปเอาจ้ะ จะดอกน้อยๆแนวนี้หลายหลาย
เบิ่งรุ่นนี้หลาย
ดอกน้อยๆแบบจั่งซี้ นี่ มันเอาบ่ได้จ้ะมันน้อย
เห็นละ
เดี๋ยวยามมื้อเช้าก็ใหญ่ให้เขาเจ้ามาเก็บเอายามมื้อเช้า จ้ะ ส่ำนี้ไคแหน่นี่ นี่อยากได้รุ่นนี้ นี่พอดีเลย นี่รุ่นนี้พอดีจ้ะนี่
โอ้ หนอนกินขา
เบิ่งน้อยๆแน่ๆเอ้ยน้อยโพด เอาไว้ซะก่อน
อืม
เอาไว้เขาเจ้า
ดอกน้อยๆมัน
เก็บยามมื้อเช้า
น้อยๆรุ่นนี้หลายหลาย
เห็ดก็อึดอยู่จ้ะ โดนโดนจั่งพ้อดอกหนึ่งจ้ะ
ว้าว พ้อดอกใหญ่แล้ว
ป๊าด พ้อพญาเห็ดจ้ะ พญาเห็ด เบิ่งเลขกันนะ ดอกใหญ่จ้ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมือแม่ติ๊ก เพ้อเว้อเพ้อเว้ออยู่ ตั้งเพ้อเว้ออยู่ อุ้ย งามอยู่เนาะ แต่ว่ากลัวจะอันตรายนะคะ จับไม่ได้ เป็นตามีเลขเนาะจ้ะเนาะ รุ่นนี้พอดีพอดีจ้ะ นี่รุ่นนี้ พอดีแกง พอดีป่น พอดีปิ้งป่นเนาะ
เบิ่งละ คือเหลือตาเขาเจ้าวะ ป๊าด เบิ่ง อุ้ย เหลือตาเขาเจ้า
อันนี้เป็นหลุมขี้ยางเด้อจ้ะ
หลายปีแล้ว
หลุมขี้ยางที่เขาเอามาทำอั่น
ขี้ยางเสียดาย
ขี้ไต้นะจ้ะ ขี้ไต้ขี้กระบองนะ จ้ะ เบิ่งเห็ดดอกนี้ บู๊ย หนาอึ้งตึงเลยจ้ะนี่ หนาอึ้งตึงเลย ยอขึ้น อื้อ ปิ้งป่นเบิ่งแหน่เนาะ จ้ะ บู๊ย บริเวณนี้งามคักจ้ะนี่ ช่วงนี้ คนก็สิย่างบ่ฮอดน้อหม้องนี้ จ้ะ บู๊ย แต่ดอกงามงาม แต่ดอกรุ่นรุ่น รุ่นพอดีพอดีจ้ะแถวนี้ นี่เห็ดดินนะคะ เห็ดดินแม่ติ๊กก็เอาเด้อจ้ะ แฮ่งแกงแซ่บเด้อ เขาเจ้าบ่ค่อยเก็บเอาจ้ะ เขาเจ้าเอาแต่เห็ดไค ย่างหลงทีปหลงแดนเด้อย่างหลงกันกับพ่อใหญ่เด้อจ้ะ แม่ติ๊กเลยออกมาข้างทางย่างย่างนำทางใหญ่เลย ออกมาหาแถวแถวรถเด้อจ้ะ มาพ้ออยู่แถวแถวรถ ย่างหลงทีปหลงแดนไปเนี่ย โอ้ย มาดูเห็ดแฝดนะคะ งามมากเลย โอ้ย ตอนซ่อนแถมสองดอกแหม เกิดคู่กัน อื้อ หากยาวคัก ติ๊กไม่ได้ตัดให้ดูนะคะ มันบ่มีมือเด้อจ้ะเด้อ หยิกเอา เดี๋ยวไปตัดขาอยู่เรือนเอา บริเวณนี้มีเห็ดเด้อจ้ะ แถวแถวเจ้าของจอดรถนั่นล่ะ จอดรถแล้วก็เข้าป่าใหญ่ไปเลย จ้ะ ช่วงนี้มีเห็ดดอกสวยมากเลย ดอกส่ำนี้พอดีพอดีจ้ะนี่ นี่อยากได้แต่ดอกส่ำนี้ล่ะ รุ่นนี้ก็แซ่บอยู่จ้ะ จ้ะ ป่าแรกเราก็ได้ประมาณนี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเราสิเข้าป่าที่สองเด้อจ้ะบัดทีนี้ เดี๋ยวเราจะคัดดอกตุ่มๆออกก่อนนะคะ ดอกตุ้มตุนตุ้มตุ่มสิมีน้ำหนักหนักเด้อจ้ะ สิเก็บเก็บใส่ถุงไว้ซะก่อน เอาใส่รถไว้นะคะ เดี๋ยวเราสิเข้าป่าที่สองเด้อจ้ะนี่ จ้ะ ป่าที่สองนี่พ้อเห็ดดูอยู่จ้ะนี่ เห็ดก็ดอกงามงาม จ้ะ รุ่นนี้พอดีพอดีเลยเด้อจ้ะนี่
โอ้ยดอกงามหลาย
จ้ะ แต่ว่าฝนก็ทำท่าจะตกลงมาแล้ว
แนมไฟมา
ป่านี้พ้อเห็ดดูดูจ้ะนี่ป่านี่ แต่ว่าอั่นมีแต่ดอกรุ่นนี้จ้ะ ดอกรุ่นนี้กับดอกรุ่นน้อยน้อยตะเปาะตะแปะน่ะหลายคักจ้ะออก อันอันดอกกำลังสิขึ้นดินหลายคัก รุ่นนี้เยอะมากเลยนะคะ ตอนเช้าจ้ะ ตอนเช้าสิ นี่รุ่นรุ่นนี้รุ่นน้อยน้อยนี่
บ่แม่น
อันนี้แมงกินนะคะ เหลือแต่เหลือแต่ดอก
แม่งขวมเสย
รุ่นมื้ออื่นนี่สิหลายจ้ะ รุ่นสิใหญ่มื้ออื่นนี่สิหลาย ผู้มายามมื้อเช้านี่สิสิได้รุ่นน้อยน้อยนี่ล่ะ นี่รุ่นนี้รุ่นนี้ แล้วก็เล็กๆกว่านี้นะเยอะมากเลยนะคะ ส่ำนี้ก็พอล้างง่ายอยู่จ้ะ คันน้อยกว่านี้ก็มันบ่มีหม้องกินเนาะ
เขียว เขียวจนว่าหวานใบไม้
เอาไว้ให้อั่นผู้มาเก็บยามมื้อเช้าเก็บนำเนาะจ้ะเนาะ
เขียวคือใบไม้
เพราะว่าเอาไปมันก็ได้กินนิดเดียวเอง
หมู่เบิด
ถ้ารุ่นนี้มันก็
อื้อเสียดาย
พอดีกินอยู่ อันนี้มันมันหมู่เด้อจ้ะนี่ อู้เสียดาย
หมู่เบิด
ดอกงามงามหมู่เบิดเอาโลด
ลาพี่น้อง
ขึ้นรานะคะ
ดอกนี้งามคัก
จ้ะ ดอกนี้งามมากเลย
ป๊าดโถหัก
อุ้ย หากยาวคัก สวยงามมากๆเลย เอา
ใส่ล่ะ
ถมไว้จั่งสิได้เป็นเสียเนาะ
โอ้ดอกนี้
อืมแข็ง
งามคักแรงเนี่ยขาวอู้
แน่นอึกตึกเลยจ้ะนี่ ดอกน้อยๆเป็นตาดอกใหญ่ค่ะมันได้ใหญ่คือสิใหญ่คัก
พ้อแนวนี้ แนว ก็สิเก็บเบิดคืนล่ะมื้อนี้
จ้ะ รุ่นนี้ก็แซ่บอยู่จ้ะ รุ่นนี้ก็
อู้สีดอกงาม
แซ่บอยู่
โอ้นี่นี่รุ่นนี้หลายหลายนี่นี่นี่รุ่นนี้เนี่ยมาว่ามันว่ามันใบตองเขียวแรงหลายเขียวหลายว่ามันใบตองฝนมาแล้วเด้อจ้าเด้อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ
เสียงฝนกำลังมาจ้ะ กำลังสิพ้อเห็ดโอ้ย
เออ
เสียดาย
นี่
คันฝนบ่มาก็สิเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ
ดอกเขา
ย้านแกล้งอยู่มื้อนี้ ว่าแต่พ้อเห็ดเนาะแกล้งก็แกล้งตั่ว
โอ้กำลังเก็บงามฝน
แต่ว่าคงจะไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่า
ตกฝนแล้วเนาะ
เสียงจากจากเป็นตาตกแรงคักจ้ะนี่ อืม เสียดายกำลังสิพ้อเห็ด
อืมกำลังพ้อเห็ด
หาทางออกเด้อจ้ะนี่ รุ่นนี้หลายหลายจ้ะนี่
น้อยหลายหลาย
จ้ะ เราก็ได้เห็ดประมาณนี้นะคะ
น้อยตะเปาะตะแปะหลาย
จ้ะ ทั้งสองป่าเด้อจ้ะได้ประมาณนี้ล่ะ